สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ ชื่อต้อยค่ะ Thammarat somgate วันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากเลยที่ได้เข้ามา ในกลุ่มที่เราจัดการเรียนการสอน คือกลุ่มนี้คือเรายังไม่เคยทำมาก่อนเลยนะคะ แม้แต่ตัวต้อยเองต้อยก็ใช้ระยะเวลานานมากเลยกว่าจะทำได้ แต่ ผู้ที่มาบอกมาเล่าเรื่องการสอนของเราคือทำให้ต้อยทำได้ พอทำได้แล้วสนุกมากเลยค่ะ เพื่อนๆทุกคนก็ทำได้ พอเราทำได้เราก็อยากจะทำนะคะ คือวัตถุประสงค์และเป้าหมายของเราเปิดช่อง YouTube ก็เพื่อว่า เป็นการอ่าเขาเรียกว่าทันต่อกระแสนะคะ คือกระแสของช่องช่อง YouTube นี่จะมาเร็วมาก แล้วก็เป็นการสร้างช่องทางการเพิ่มรายได้สำหรับเราที่อยู่บ้าน ก็คือต้อยคิดว่าต้อยจะทำช่อง YouTube เพื่อเปิดการทำตลาดเกี่ยวกับสุขภาพ แล้วก็เกี่ยวกับ การ สุขภาพเราอยู่บ้านเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะ เราอยู่บ้านเฉยๆเราก็อยากมีรายได้เพิ่มขึ้น เราก็เลยเข้ามาเรียน พอมาเรียนปุ๊บมันเป็นธุรกิจตัวหนึ่งที่เราสามารถสร้างรายได้ได้ และอีกอย่างนะคะ ตัวเราเองก็จะสุขภาพดี ตัวเราเองก็จะได้มีชีวิตที่เบิกบานแบบไม่ต้องอยู่บ้านเฉยๆ ด้วยวัยวัยของเราก็คือเรียกว่าวัยที่อยู่บ้านแล้วนะคะ แต่ก็พอมาวันนี้ ทำให้เราเปิดโลกกว้าง สถานที่นี้คือเขาจะสอนตอนแรกเลยนะคะ สอนให้เราทำ ไลน์ โอ เอ ไลน์ แล้วก็ช่อง YouTube การ การใช้โปรแกรม การใช้ระบบ เพื่อดึงเข้ามากับธุรกิจของเรา ที่นี่คือ โดเทร่านะคะ คือน้ำมันหอมระเหย แล้วต้อยก็เริ่ม ครั้งแรกก็ประทับใจ และต้องขอขอบคุณผู้ที่มาให้ความรู้และให้โอกาสเราคือผู้พันกบแล้วก็มาดามบีค่ะ ที่มาสอนให้ความรู้ วันนี้ก็ขอฝากช่อง YouTube เป็นครั้งแรกของต้อยเหมือนกันต้อยก็เคยทำแล้วนะคะ แต่ว่า เคยทำแบบแค่รู้อะค่ะ แต่ไม่รู้จริงที่ว่าจะออกมาแบบทำเป็นอาชีพได้แบบนี้ พอเราได้เรียนแล้วเราก็ จะเริ่มวันนี้เป็นคลิปแรกเหมือนกัน ก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ